ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ยินดีด้วย
สวัสดี
ค่
เกมสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับสวัสดี
ครับ
เรียกได้ว่าบ้าน
ครับ
GMM วันนี้มาขนรางวัลกลับบ้านหรือเปล่าคะพี่ออฟ
ก็อุ้ยก็ยังมีหลากหลายเพื่อนพี่น้องร่วมวงการก็ได้หลากหลายรางวัลด้วยครับ
โอ้ย
ครับ
แต่ว่าใน GMMTV ก็ได้หลากหลายเช่นกันยังมีรางวัลของน้องโฟร์ทแล้วก็ของเจมีไนน์ด้วยเนาะ
ครับใช่ฮะ
ใช่ที่มาไม่ได้ในวันนี้ครับ
ครับ
เรียกได้ว่าปีนี้พระจันทร์มันไก่ก็คือโกยรางวัลไม่หยุดเลยทุกเวที
ก็หายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อยครับ
ผมบอกพี่ออฟแล้วตั้งแต่วันอ่านบทว่า
ได้รางวัลแน่นอน
ได้รางวัลแน่นอนใช่แล้ว
แล้วเป็น
ใช่
ยินดี
ยังไงบ้าง
ครับ
ด้วยครับยินดีด้วยพี่ออฟ
ของทั้งสองคนได้รางวัลอะไรกันบ้างคะ
จริงๆเป็นของข้าวตังวันนี้ครับ
ของจะเป็นของข้าวตังครับข้าวตังได้ครับ
ข้าวตังได้รางวัลสมทบ
สมทบยอดเยี่ยมจากพระจันทร์มันไก่ครับใช่ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องน้องน้องพูดเองเลยว่าตอนที่อ่านบทก็รู้สึกว่าโหบทมันเข้มข้นขนาดนี้มันน่าจะดีนะพี่เราต้องมีรางวัลอะไรสักหน่อยแล้ววันนี้ข้าวตังก็
ใช่ใช่ก็
สมพรปากตัวเองด้วย
ได้ อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ไงบ้าง
ครับ
จริงๆรางวัลนี้
เรียกได้ว่าอันนี้เป็นรางวัลแรกๆของเราเลย
รางวัลแรกด้วยครับใช่ทางด้านการแสดงนะครับก็แบบ
ครับ
ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มามันก็เหมือนเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานทุกคนนะครับใช่ก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ให้ขอให้ตังขอบคุณแฟนๆหน่อยซีที่สนับสนุนให้เรา
อ๋อครับได้ครับก็
คณะกรรมการรางวัลนี้เป็นของคณะกรรมการเลือกให้ครับ
ขอบ คณะ คณะกรรมการ
อ่าเป็นของเราขอบคุณหน่อยขอบคุณที่แฟนๆ
คณะกรรมการ
ครับได้เลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่
สนับสนุน
ครับ
support เรามาตลอดนะครับก็ วันนี้ก็ทุกคนเก่งมากครับทุกคนเก่งมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนด้วยนะครับรางวัลนี้เป็นเกียรติมากๆครับผม
ครับ ครับ
พูดสักหน่อยพูดสักหน่อยพูดสักหน่อย
โอ๊ตพูดสักหน่อยสิ
วันนี้ผม วันนี้ผมมาด้วยความภูมิใจในตัวเพื่อนๆแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่ออฟครับภูมิใจในบริษัท GMMTV เลยครับเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยเขาตั้งใจทำผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ดีใจที่หลายๆคนเนี่ยเห็นคุณค่าของผลงานที่เราตั้งใจทำออกไปครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มองเห็นคุณค่าและความตั้งใจของพวกเราครับขอบคุณครับ
อาจารย์พี่ออฟฝากอะไรถึงรางวัลนี้บ้างไหมคะ แล้วก็มารับแทนหน่อน้องๆด้วย
ก็ รางวัลที่รับแทนน้องๆเนาะก็ดีใจแทนน้องนะครับเพราะว่าโฟร์ทกับเจมีไนน์ก็เป็นน้องใน GMMTV เนาะเขาก็ตั้งใจทำงาน
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ตอนที่เราทำพระจันทร์มันไก่ด้วยกันมาเราก็จะเห็นว่าทุกคนทุ่มเทมากๆน้องสองคนก็เป็นเรื่องแรกอ่ะเท่ากับตอนที่ทำงานด้วยกันนะเป็นเรื่องแรกแล้วก็ได้รับรางวัลมาเนาะก็ดีใจแทนน้องส่วนตัวเองก็
ใช่ครับ เป็นเรื่องใช่ ใช่ครับ
รางวัลผู้กำกับซีรีส์ยอดเยี่ยม
นี่
ก็ถือเป็นกำลังใจในการทำงานนั่นแหละครับว่างานที่เราทุ่มเททำเนาะมันมีคณะกรรมการมองเห็นแต่พอได้รางวัลก็รู้สึกว่า
ครับ
ตื่นเต้น
งานต่อไปเราต้องกดดันขึ้นเรื่อยๆเราจะต้องแบบทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้เข้าชิงทุกคนนะครับแล้วก็
ครับผม ครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยว่าเรื่องต่อไปก็สู้ๆต่อไปนะ
ครับสู้ๆครับ
สู้ๆครับ
เรียกว่าจะมีผลงานใหม่ๆมาให้แฟนๆได้รับชมอีกแน่นอน
ตอนนี้ก็ฝาก
แน่น
Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมก่อน
ครับผม
ครับ
นะครับก็กำลัง on air อยู่ EP ที่ 5และ
ครับกำลัง
สัปดาห์หน้า EP ที่ 6
เข้มข้นกำลังเข้มข้น
ใช
ใช่
เล่ยครับผม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
คร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บ